ดูจากลักษณะผลที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีบางผลที่เกิดอาการแดดเผา แสดงว่าได้รับน้ำน้อยหรือได้รับน้ำไม่สม่ำเสมอ เมื่อได้รับน้ำกระทันหันหรือฝนตกใส่ ผลก็จะเบ่งแตกครับ ป้องกันก็คือต้องรดน้ำสม่ำเสมอ หรือช่วงแรกหลังจากติดผลโตฝากำปั้น ให้ใส่ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ เพื่อสร้างผิวผลให้เปลือกหนาครับ